เนี่ยครับรถไฟฟ้าที่ผลิตโดยคนไทยนะครับ เป็นรถตุ๊กๆนะครับโครงสร้างสแตนเลสนะครับจะอยู่ไทยทะเลอย่างเงี้ยนะครับอยู่ไปก็ประมาณ100 ปีคงจะไม่ผุพังนะครับ แล้วก็ รถอย่างนี้นะครับใช้ชายทะเลรถเป็นรถกู้ภัยเก็บขยะนะครับ รถที่จะมา service แถวชายทะเลเป็นรถหาปลาทุก ปลาหรือลากอะไรเนี่ยเป็นใช้ไฟฟ้าแล้วแดดดีอยู่แล้วนะครับเนี่ยแถวนี้ก็จะมีแดดดีอยู่แล้ว นะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยคันนี้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะครับแล้วก็ไม่มี ต้องใช้น้ำมันแล้วก็ก่อให้เกิดมลภาวะนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงแรมสวยๆของบ้านเรานะครับ คุณภาพเทียบเท่ามาตรฐานระดับโลกนะครับ เห็นไหมครับมีความสวยงามนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ รณรงค์ให้ใช้ นะครับ พลังงานทดแทนที่ได้จากธรรมชาติก็คือแสงแดดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมก็เหมือนกันนะครับ เป็นพลังงานธรรมชาติทั้งสิ้นนะฮะ